สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ nuetae Channel ครับ วันนี้เราอยู่เกม Genshin Impact ครับผม ก็วันนี้จะมาอธิบายกิจกรรมใหม่ครับ ชื่อกิจกรรมว่าร้านค้าสินค้าหายากนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่ากิจกรรมนั้นมีอะไรบ้างนะครับ
物欲を抑えることは。
นี่ครับจะมีคำอธิบายกิจกรรมครับ ร้านสินค้าหายากครับ ก็กิจกรรมนี้ฮะ ก็ถ้าทำปุ๊บเนี่ยก็จะได้รับ EXP battlepass นะครับ แล้วก็วิธีตรวจสอบครับกด F5 ครับใน PC ฮะ ส่วน PS4 กด L1 ค้างฮะนะครับ ส่วน quest นี้ก็คือนักเดินทางเนี่ยสามารถรับโอกาสในการเปิดกล่องสินค้าหายากครับ ได้จากการทำคำขอของ Liben สำเร็จนะครับ ช่วงเวลากิจกรรมครับ ก็วันที่ 26 ครับตี 3ครับ จนถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนครับตี 3ครับผม เงื่อนไขการผจญภัยครับ ก็คือต้องมีแรงผจญภัยมากกว่า 12 นะครับรายละเอียดนะฮะก็คือในระยะเวลากิจกรรมเนี่ยนักเดินทางสามารถทำตามคำแนะนำเพื่อค้นหานักธุรกิจที่ชื่อ Liben ครับในโลกแห่งเทเวตหลังจากที่พบกับ Liben แล้วครับสามารถส่งวัสดุให้ตามคำขอของเขาครับ เพื่อแลกเปลี่ยนกับโอกาสในการเปิดกล่องสินค้าหายาก และจะได้รับรางวัลที่เกี่ยวข้องเมื่อเปิดกล่องสินค้าหายากครับโอเค ซึ่ง Liben เนี่ยจะมอบกล่องสินค้าหายากที่แตกต่างกัน 7 ชนิดครับ ให้กับนักเดินทางครับ ซึ่งจะไม่สามารถรับกล่องสินค้าหายากแบบเดิมซ้ำได้นะครับ โดยภายใน 1 วันเนี่ยนักเดินทางจะได้รับโอกาสในการเปิดกล่องสินค้าหายากของ Liben เพียง 1 ครั้งฮะ ซึ่งหากไม่เปิดกล่องสินค้าหายากในวันนั้นๆเนี่ย โอกาสจะยังคงอยู่ ไปจนกว่ากิจกรรมจะสิ้นสุดลงครับ แล้วก็ก่อนที่กิจกรรมจะสิ้นสุดลงครับ นักเดินทางสามารถใช้โอกาสที่สะสมมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อเปิดกล่องสินค้าหายากพร้อมกันได้ครับ ก็คือหมายความว่าเก็บสะสมได้เปิดทีเดียว7อันรวดก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดหลังจากกิจกรรมสิ้นสุดลงแล้วเนี่ย โอกาสเปิดกล่องสินค้าหายากจะถูกยกเลิกครับ ก็ต้องรับให้ทันนะภายในวันที่2นะครับผมนะครับ โอเค ก็รายละเอียดก็ไม่น่ายากครับ ก็หา Liben ให้เจอครับ ซึ่งเมื่อกี้เขาบอกว่าดูรายละเอียด quest เนาะกด F5 นะครับโอเคครับ ก็จะเจอนี่ครับร้านค้าสินค้าหายากตรงนี้ฮะกดเข้าไปปุ๊บเนี่ย เดิมตรงนี้มันจะมีเอกสารที่ปิดไว้ครับ แล้วเราก็คลี่มันออกมาฮะเขาก็จะบอกใบ้ครับว่า Liben อยู่ที่ไหนฮะ อย่างของผมเนี่ยวันนี้ก็คือเขาบอกว่ามีข่าวลือว่ามีคนเห็นคนแปลกๆ คนหนึ่งอยู่ในมอนสเตดครับ โอเคฮะ ก็ไปดูกันครับว่าจะอยู่ตรงไหนครับของมอนสเตดฮะ โอเคปะ เราต้องเจอ Liben นะ แล้วก็ไปคุยกับเขาครับเอ๊ะ เหมือนจะใช่นะเนี่ยโอเค
あそこにいるやつ
เจอแล้วครับ
ずっとニヤニヤしてるけど、
โอเคฮะ
なんかいいことでもあったのかな。
นี่ครับคุยกับไลเบนฮะ
そこの子たち、この出会いも何かの縁。
เฮ้ยเพื่อน โชคชะตานำพาให้เรามาเจอกันนะ
いい儲け話があるんすよ。
ฉันมีโอกาสในการทำธุรกิจที่เจ๋งอยู่อย่างหนึ่ง
ちょっと聞いてかない？
คุณสนใจจะฟังก่อนเปล่า
ここの商人って
นี่ครับ ไพมอนก็ถามว่าทำไมพวกพ่อค้าชอบพูดจาไม่น่าไว้ใจอย่างนี้นะ
みんな怪しそうだよな。
おうおう、そんな風に言われるとショック。
เฮ้ยเอาน่าอย่าพูดอย่างนี้สิ นักธุรกิจในลี่ยูเนี่ย
俺たちリーウェの商人はどいつも信用できる人間っすよ。
มีความน่าเชื่อถือเท่าเทียมกับราชาแห่งหินเลยนะ
岩王帝君が証明してくれてるっしょ。
ครับ ลองฟังดูครับ ไม่เสียหายฮะ
この儲け話でやることは超簡単。
งานนี้มันง่ายมากเลย คุณแค่ไปหาของธรรมดาที่ฉันต้องการมาให้
君たちに日用品を毎日持ってきてもらいたいんす。
ก็พอละ
報酬は
ทีนี้
ここにある通貨箱をどれか一つ選べる券。
พวกเธอก็จะสามารถเลือกรับกล่องที่เต็มไปด้วยของล้ำค่าน่าตื่น
いいものが中に入っているこれを君たちにあげちゃうっす。最低でも中にはお金が入ってるっすよ。
ตาตื่นใจพวกนี้ อย่างแย่ที่สุดนะข้างในก็มีโลหะล้ำค่า
全部黄金屋で鋳造されたモラっす。
แล้วก็โมล่าที่หลอมโดย Golden House ยังไงล่ะ โอเคฮะ เราก็ถามครับ แล้วคุณได้กำไรจากตรงไหนกันเนี่ย
ちょっと複雑なんすよ。
เรื่องนี้พูดไปก็ค่อนข้างซับซ้อนนะ
でも商売に協力してくれたらその仕組みを教えてやってもいいっすよ。
เอาเป็นว่าถ้าอุดหนุนธุรกิจของฉันแล้วก็
<laughs>
ฉันอาจจะช่วยชี้ช่องทางรวยให้คุณก็ได้นะ <laughs>
だから
เอาละ สรุปว่าสนใจเปล่า
どうすか、やってみない？
แน่นอนฮะ ลองดูไม่เสียหายอยู่แล้ว โอเค แล้วไงต่อฮะ อ๋อครับ นี่ครับ คุยครับ ธุรกิจที่คุณพูดถึงคืออะไรฮะ นี่ครับ สิ่งที่ฉันต้องการในวันนี้คือของพวกนี้ โอ้โห ง่ายมากเลย แค่เพชรมัชรูมเท่านั้นเองครับ สบายมากครับ 10 อัน เอาไปเลยฮะ แลกเปลี่ยนครับ โอเค ได้แลกเปลี่ยนแล้ว1ครั้งนะครับ โอเค แล้วก็คุยอีกทีสิ อ๋อ แลกเปลี่ยนได้7ครั้งหรือเปล่านะ ไหนขอลองกดอีกทีสิ อ๋อ โอเค ไม่ได้นะครับ เขาเขียนว่ากล่องสินค้าหายากของวันนี้ คุณได้รับไปแล้ว แต่คุณสามารถตรวจดูกล่องอื่นๆได้นะ จะได้รู้ว่าฉันไม่ได้หลอกลูกค้า โอเคครับ ก็รับได้วันละครั้งเท่านั้นฮะ ทีนี้พอเราแลกไปแล้วเนี่ย เราก็เลือกอันนี้ครับ ฉันมารับกล่องสินค้าหายากครับ นี่ครับ ของหายากที่ราคาคุ้มค่า อย่างแย่ที่สุดก็ยังมีอั่งเปาโมราล่ะนะ มาดูครับว่าจะได้อะไรครับ อ๋อ มีให้เลือกครับ 7 ชิ้นฮะ มาเอาตรงกลางแล้วกันนะ โอ้ ใช้ได้นะเนี่ย ได้ไพมอนเกม 30 อัน แล้วก็ได้สมุดอัพตัวละครสีม่วงครับ 3 อัน แล้วก็ได้สมุด Adventure Experience ด้วย 3 อัน โอเค เนี่ยก็จะมีเขียนอยู่ชัดเจนครับว่าจำนวนการเปิดเหลืออีกกี่ครั้งนะครับ ก็วันนี้หมดแล้วครับโควต้าครับ
クオン果物屋だけ。
โอเคนะ นอกจากนี้นะครับ ตัวกิจกรรมนี้ครับก็ยังมี ค่า EXP ใน Battle Pass ครับที่ผมได้อ่าน ตัวรายละเอียดกิจกรรมเมื่อกี้นะฮะ ตรงนี้ฮะ ก็ เราทำกิจกรรมเนี่ยเพียง 5 ครั้งครับเราก็จะได้แต้มตัว Battle Pass ครับง่ายๆเลยครับ 1,200 แต้มครับ ก็เหมือนเป็นตัวช่วยครับทำให้เราได้ Battle Pass Level เนี่ย ได้มากขึ้นนะครับ เพราะ 1,200 เนี่ยเท่ากับเพิ่มมา1 เลเวลเลยนะ อ่ะโอเคครับผมก็ กิจกรรมสินค้าหายากครับก็ มีเท่านี้ฮะ ก็อย่าลืมทำกันทุกคนนะครับผม กิจกรรมมีอายุทั้งหมด7วันนะครับเปิดได้7กล่องนะครับผมง่ายๆอย่างนี้เลยแค่คุยแล้วก็ถ้าเราฟาร์มมาอย่างดีแล้วเนี่ยผมว่าแลกได้ทุกคนแน่นอนฮะ โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ครับต้องลาไปก่อนฮะ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กด Follow เพื่อติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผม ไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ